และถ้าหากใครนะคะสนใจลำโพงแก้ว พลาดไม่ได้เลยค่ะกับห้อง Golden Duck International 1151 ชั้น 11 โรงแรม Bangkok Marriott Marquis Queen's Park สุขุมวิทกับงาน BAV High End Show 2024 ครั้งที่ 2 ค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าลำโพงแก้วเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วก็มาคุยกับคุณเนมให้แนะนำหน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ปอเช่ครับสวัสดีครับ
คุณเนมคะเขาบอกว่าลำโพงแก้วเนี่ยเป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจให้กับคนชมมากๆเลย
ครับ ครับผมถูกต้องครับผมก็เลยบอกเลยนะครับว่าตัวอย่าง Product ตัวนี้ครับเป็น Product ของ Waterfall Audio นะครับซึ่งผลิตในฝรั่งเศสนะครับผม
อืม โอ
ครับใช่
้ฝรั่งเศสเลย
ใช่ครับผม
import มาเลย
Import มาเลยครับผมเอาเข้ามาเลยเอามาให้ทุกคนได้ชมกันเลยครับผมซึ่งปีนี้นะครับผมเรามีไฮไลท์อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ใช่ว่าแค่เหมือนกับแค่ลำโพงต้องบอกเป็นลำโพงแก้วหลายๆคนอ่ะต้องบอกเริ่มเกริ่นก่อนแล้วกันว่าหลายคนบอกว่าเฮ้ยลำโพงแก้วมันทำได้ด้วยหรอหรืออะไรแบบนี้ด้วยหรอซึ่งเพราะว่าตัวลำโพงแก้วครับมันมีความต้องบอกว่าการใช้แก้วกับเครื่องเสียงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ มันจะก้อง
มันเป็นอะไรที่แบบว่ามัน resonance frequency มันค่อนข้างเยอะเพราะนั้นก็คือบอกว่าเฮ้ยตัวเทคโนโลยีของเขาเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจ
อ่าอือฮึ ค่ะ แต่มันจะต้องให้น้ำเสียงที่ดีมากๆแน่เลยเพราะว่าใช
แน่นอนสิครับผมใช่ต้องบอกเลยว่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปแนะนำแต่ละตัวให้ลองดูกันเลยว่าแต่ละตัวมีความแตกต่างยังไง
่ ได้อยากเจาะเลยว่าเนี่ยมีอะไรยังไงอยากได้ทราบเลยว่ามารวมกันในห้องนี้เนี่ยมีอะไรที่เป็นทีละตัวน่าสนใจบ้าง
ครับได้ครับก็เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยครับตัว center นะครับผมตัว center เนี่ยครับชื่อรุ่นว่า Elora นะครับผม Evo นะครับผมสามารถตั้งเป็น
ค่ะ
center ก็ได้หรือเป็น LR ก็ได้นะครับผมก็คือสามารถติดไปกับผนังได้หรือว่าวางตั้งบน
ค่ะ
shelf ก็ได้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมเป็นลำโพงจะเห็นเป็นลำโพงแก้วแบบนี้แต่จริงๆแล้วมันเป็น
ค่ะ
closed cabinet นะครับเพราะฉะนั้นก็คือว่าต้องบอกเลยว่าแบบว่าไม่มีเสียงแบบว่าไม่มีตัว
อืม
vent ออกมาที่บอกเอาปล่อยอากาศออกมาเพราะฉะนั้นทุกอย่างจบอยู่ที่ตรงนี้หมดเลย
อ
นะครับผมื
ม
สามารถตั้งอย่างที่บอกก็คือว่าตั้งเป็นซ้ายก็ได้ขวาก็ได้หรือว่ากลางก็ได้เหมือนกัน ครับ
ก็คือ center ตัวนี้เลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วถัดมาล่ะคะ
ครับถัดมานะครับผมจะเป็นตัวนี้ครับก็คือถือว่าเป็น flagship ของเขาด้วยเหมือนกันซึ่งก็คือตัว Niagara XT1 นะครับผมซึ่งสิ่งที่น่าสนใจระหว่างของตัวนี้นะครับก็คืออย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้ก็คือเกี่ยวเรื่องความเป็นลำโพงแก้วใช่ไหมครับอันนี้คือเป็นตู้ที่ทำมาจากแก้วด้วยซ้ำ
ค่ะ
ถ้าสมมติพี่ปอเช่เคย้ดูหนังใช่ไหมครับเหมือนกับเคยดูหนังที่แบบว่าเขาเหมือนกับร้องเพลงอะไรสักอย่างแล้วแก้วแตกไหมครับ
โอ ค่ะ เคย
ใช่ ซึ่งมันเขาเรียกว่าเป็น resonance frequency ซึ่งมันทำให้บอกเหมือนกับตัววัสดุอะไรเนี่ยมันกระเพื่อมจนมันแตกเพ่งออกมา
อ๋อ
แต่พอฉะนั้นเป็นแบบนั้นพอมันเอามาทำผสมกับตัวตู้ลำโพงใช่ไหมครับเขาทำยังไงไม่ให้เจอ
อืม
frequency นั้นแล้วทำให้มันแตก
ค่ะ
ซึ่งตัวคำตอบนั้นนะอยู่ที่ตัว woofer ของเขา ครับผมซึ่งตัว woofer ของเขาฝาครอบของเขาเดี๋ยวผมเอามาให้ดู
ค่ะ
นี่ครับพี่ปอเช่สามารถจับได้เลยนะครับผมหนักไหมครับ
อืม น้ำหนัก
หนักได้อยู่
ใช
ค่รับซึ่งตัวเนี้ยครับผมถ้าสมมติพี่ปอเช่ดูนะครับพี่ปอเช่เห็นแล้วนึกถึงอะไรครับ
ค่ะ อันนี้เหรอคะ มันคล้ายๆกับฟิลเตอร์อะไรสักอย่าง
ครับ ครับมันต้องบอกว่าแรงบันดาลใจเขาคือมาจากตัวเครื่องไอพ่นเจ็ตนะครับผมเครื่องบิน
อ่าเป็นเหมือนฟิลเตอร์เครื่องพ่นสักอย่างหนึ่ง
ใช่ครับผม ใช่ซึ่งก็คือนั่นคือเป็นที่มาของตัวเทคโนโลยีตัวนี้ที่เรียกว่า Jetstream Technology
โอ
ครับผมใช่ซึ่งเป็นซึ่งเอามา
้
integrate กับตัวตู้ลำโพงแก้วทำให้ resonance frequency ในตัวตู้นั้นนะไม่มีปัญหา
อ๋อ
ครับผม ใช่แล้วตัวเนี้ยครับพี่ปอเช่น่าจะเคยได้ยินพวกแบบ two way three way อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตัวเนี้ยครับเป็นลำโพง 2.5 way 2.5 มันดูฟังดูแปลกๆใช่ไหมครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวเนี้ยครับมันมีลำโพงอีกอันนึงจุด5เนี่ยเป็น
เออ
passive radiator อยู่ด้านล่าง ซึ่งบอกว่ากระเพื่อมอยู่เวลาที่บอกว่าเหมือนกับลำโพงมันทำงานใช่ไหมครับ
อืม
มันก็
ค่ะ
push อากาศลงไปด้านล่าง แล้วก็ทำกระแทกลงไปบนพื้นเพื่อทำให้ความถี่ต่ำมันดีขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ โอ้โหคุณเนมนี่ความรู้แน่นมากเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับอ่ะ
แล้วถัดมาดีกว่า
ครับถัดมาก็คืออยู่ข้างหลังพี่ปอเช่เลยก็คือตัว subwoofer ตัวนี้นะครับผมซึ่ง subwoofer ตัวนี้บอกเลยว่ากำลังวัตต์นะครับ5 500 วัตต์นะครับผม
500วัตต์เลย
ใช่เพราะฉะนั้นมันเป็น active speaker
โอ้โห
ใช่ครับผมก็ถือว่าเป็นตัวใหญ่ในรุ่นไลฟ์สไตล์ของเขาเลยดีกว่าครับผม
เป็นสีขาว
ใช่มีสีขาวมีสีดำสามารถเลือกสีได้ครับ
แต่ชอบสีขาวมากเลยอ่ะมันดูแบบเข้ากับเนาะเข้ากัน
<laughs> ใช่ ต้องบอกว่า ลำโพง Waterfall เนี่ยครับถูกออกแบบมาสำหรับกลุ่มแบบว่าคนที่รักความสวยงามอย่างถ้าสมมติพี่ปอเช่ก็อ่ะได้อยู่แล้ว
อืม ความรู้มันไม่ต้องเยอะแต่เอาสวยไว้ก่อน <laughs> แต่ถ้าเรื่องความรู้เนี่ยมาถามคุณเนมได้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ความรู้ไม่ต้องเอาสวยไว้ก่อนถูกต้องครับผมแต่ที่สำคัญ ได้เลยครับใช่ครับผม
สเปคที่ต้องการหรืออยากจะadapt apply ยังไงก็สามารถติดต่อคุณเนมได้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ได้เลยครับใช่ครับผมแล้วก็นอกเหนือจากที่พี่ปอเช่เห็นตรงนี้นะครับผม
ค่ะ
เรายังมีตัวลำโพงที่ไว้โชว์ตัวเล็กๆอีกด้วยว่าแบบอย่างบางคนอาจจะไม่ชอบตัวใหญ่
ใช่กำลังจะบอกเลยว่าเนี่ยอยากปรึกษาว่าแบบมันตัวใหญ่แล้วมันดูเทอะทะหรือว่ามันยังไง
ใช่ไหมครับ ครับก็มีเนี่ยครับ
มีตัวเล็กด้วยเหรอคะ
ตัวเล็กด้วยเนี่ยครับอันนี้ก็คือเป็นรุ่นเล็กที่สุดของเขาระวังนิดนึงนะครับโอเค
อุ้ยน่ารัก ได้ค่ะเพราะมันเป็นแก้ว
ใช่ครับผมตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่เล็กที่สุดของเขานะครับชื่อว่ารุ่น
เป็นลำโพงแก้ว
Serio นะครับผมครับนอกจากนี้ก็เราก็จะมีตัวใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงชื่อว่า
ค่ะ
Hurricane นะครับบอกเลยว่าทั้งหมดเนี่ยครับผมก็คือเป็น Product ทางไลฟ์สไตล์ของทางWaterfall Audio นี่เองครับผมซึ่งสามารถมาดูได้นะครับแบบว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยลำโพงแก้วมันทำได้ไงมันทำได้หรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้ถ้าสงสัยอยากเห็นของจริงก็เข้ามาดูได้เลยครับที่งาน
ค่ะ แล้วอยากจะทราบว่ากำลังเสียงของตัวเล็กๆแบบเนี้ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับต้องบอกเลยว่ากำลังเสียงของตัวเล็กๆครับอยู่ที่ประมาณสัก120หรือว่าถึงประมาณ200วัตต์นะครับ
ค่ะ
power handling นะครับผมแต่ว่า
ก็สำหรับคนที่ฟังเพลงทั่วไปในแบบใน YouTube หรืออะไรก็ง่ายๆเลย
ได้ครับผมใช้ได้ก็ตามจริงเราก็มีลูกค้าที่เขาสนใจว่าแบบเอาไปตั้งตรงโต๊ะทำงาน่เขา
ใช ทำงานแล้วฟังเพลงชิลๆ
ใช่ ใช่ครับผมก็สามารถเอาอย่างเช่น
อืม
integrate amp หรือ streaming integrate amp มาพ่วงด้วยแล้วก็เอามาต่อแล้วก็ต่อ sub อีกตัวหนึ่งเพื่อความถี่ต่ำ
อ่า
มันก็สามารถฟังเพลงได้แม้กระทั่งบนโต๊ะทำงานด้วยซ้ำครับผม
ความ high-end ที่มาพร้อมกับความสวยงาม
ใช่ครับผม
แน่นอนว่าคุณภาพของเสียงต้องสุดยอดอยู่แล้ว
ครับผมแล้วก็ตามจริงอะครับงานเนี้ยครับเราก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราพาเจ้าของแบรนด์เขามาแนะนำตัว
ค่ะ จากฝรั่งเศสเลยเหรอคะ
จากฝรั่งเศสเลยครับผม
บินตรงมาเลยโอ้โหข้อมูลแน่นอีกแล้ววันนี้
บินตรงมาเลยครับผม ใช่ครับผม
แล้วรอสมองรับแน่นๆเลยเอาละค่ะเราเชิญเขาเลยดีไหมคะ
ครับผมได้ครับก็เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญคุณเซดริกนะครับผมเข้ามาให้เกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องตัวแบรนด์ก่อนแล้วกันครับผม
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ว่าแบบว่าทำไมที่มาที่ไปเป็นยังไงแล้วทำไมเขาถึงทำลำโพงแก้วขึ้นมา
ได้เลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะขอส่งต่อให้คุณเซนดริกแล้วก็คุณเนมเลยแล้วกัน
ครับ ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
Hi
Hello.
So Mr. Cedric, so what is like your kind of like what makes you like create like all these glasses speakers?
Well, it's a long story. It's first, it's a history of Waterfall is a story of passion with sound.
Yep.
Started when I was 12 years old, when I made my first speaker driver.
Yep.
So <clears throat> I came within business very early,
Mm-hmm.
and I wanted to bring like a new solution for
Mm-hmm.
customers so they have a nice product with high performance.
Mm-hmm.
Because in most of the case, ladies don't like speakers because they look ugly.
Yeah.
So the main thing, you agree, I think. <laughs>
Yep.
So the idea was to provide a unique product, which would be like a niche
Mm-hmm.
speaker brand,
Mm-hmm.
so very different from the others. And taking the glass was a very good way, was challenging because we had like some technical features.
Yep.
You've just shown the Jetstream technology, and we have other technologies in the range.
Mm-hmm. Yep. Yep.
Obviously, our tradition is innovation.
Yep.
So every product incorporates a lot of innovation.
Mm-hmm.
And well, as you explained, we have on-wall speakers, floor standing speakers. So Waterfall is really well known for the glass floor standing speakers.
Yep.
We also have, as I know you are specialized in theaters and you are having a big experience in theaters, we also have a professional line for residential theaters also, which are not represented here.
Yep. Mm-hmm.
So this is a full range of residential solution with a very high-end approach.
ครับ โอเค Thank you very much ก็เดี๋ยวยังไงก็แปลให้ทางผู้ชมเขาฟังกันแล้วกันว่า
ค่ะ
ทางคุณเซดริกนะครับเขาบอกว่าคือจริงๆแล้วคือต้องบอกว่าความต้องการของเขาเลยคือเกิดขึ้นตั้งแต่เขาอายุ 12 ซึ่งเขาก็เหมือนกับว่าเขามีความชอบในเสียงเพลงเขามีความชอบในการที่แบบว่าทำอะไรต่างๆนานาซึ่งเขาทำตัววูฟเฟอร์ตัวแรกมาของเขาเองอะตั้งแต่อายุเขา
อืม
12
อืม
แล้วก็คือบอกว่าเขาก็ผลิตต่างๆนานาเพราะว่าเขาต้องการให้ต้องบอกว่าลำโพงมันสวย ใช่ไหมครับผมแล้วก็บอกเลยว่าคืออ่ะบางคนอ่ะผู้หญิงบางคนต้องบอกว่าพอภรรยาเขาด้วยแหละ
อืม
คือผู้หญิงบางคนเขาไม่ชอบหน้าตาลำโพงบางลำโพงอะไรแบบนี้ครับเขาเลยบอกออกแบบมาเพื่อที่จะบอกว่าให้ลำโพงมันสวย
ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นก็คือบอกเลยว่านิยามของคำว่า waterfall audio เนี่ยครับก็คือว่าคือทำให้คุณภาพเสียงดีและก็สวยไปด้วยในตัว
อืม อื
ใช่ครับผม
ม Wow, so amazing 12 years.
โอเค
It's a pleasure to be here. It's our first time in Thailand ever for us, and it's the first time we get the speakers.
ครับ
And the great thing is now we're introducing this year the new technology and the new speaker line. So it's really brand new here.
ครับ
So we're really happy to partner with Golden Duck, which is a great company with a great team.
Thank you, thank you very much. ก็บอกเลยว่าคือปีนี้ก็คือเขาก็คืออย่างที่ Product ที่เราเอามาออกตามจริงก็คือเป็นProduct ที่เขาเพิ่งพัฒนาใหม่ขึ้นมาอีก ก็คือเหมือนกับมีเทคโนโลยีที่มีการอัปเดตขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อื ม
อะไรแบบนี้ครับเราทาง Golden Duck เราก็คือเอามาให้ทุกคนได้ชม
ค่ะ
ทุกคนได้รับฟังในงาน
ค่ะ
BAV นี้เลยครับ
ตื่นเต้นแล้วอยากจะเข้าไปชมแล้วอยากสัมผัสว่าเจ้ากำลังวัดที่นำมาโชว์ในครั้งนี้เนี่ยมันจะเสียงแบบ waterfall เป็นยังไง
ครับผมได้เลยครับโอเค
โอเคค่ะถ้างั้น ก็
Thank you very much.
Thank you.
เดี๋ยวผมคืนครับ
ขอบคุณนะคะ
โอเค thank you
Thank
Thank you.
thank you ครับ
you thank you so much
Thank you. Thank you.
อ่ะก็งั้นเดี๋ยว
ค่ะ ไปดูห้องอื่นไหม
ด้วยความที่ ใช่ด้วยความที่ Golden Duck เราก็ไม่ได้มาห้องเดียวเหมือนเดิม
อืมใช
เพราะฉะนั้นก็เรามีอีกห้องหนึ่งซึ่งก็คือเป็นห้องที่เป็น
่
home theater ที่เมื่อกี้ทางคุณสนิทได้บอกว่า
ค่ะ
อันเนี้ยอาจจะเป็น line residence ที่เป็น line แบบว่าไลฟ์สไตล์ละกัน ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราพาไปดูอีกห้องหนึ่งซึ่งห้องเนี้ยครับก็คือบอกเลยว่าเราจัดเต็มมากปีนี้
ค่ะ
ใช่ครับผม
งั้นเดี๋ยวตามเรามาแล้วกันนะคะเพราะว่าอันนี้ก็คือห้อง Golden Duck International 1151
ถูกต้องครับผม
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปชมอีกห้องหนึ่งกันค่ะ
ได้ครับผมใช่เลยครับ
ตามมาเลยนะคะ ไปห้องไหนต่อคะ
ครับก็อยู่ห้องข้างๆเลยครับผม
โอเคเป็น1153นะคะ
ครับผม ขออนุญาตเคลียร์ทางนิดนึงนะครับ
คุณเนมนำได้เลยค่ะ
ได้เลยครับ ตอนนี้ก็อาจจะมีลูกค้าเขา demo อยู่นะครับนิดนึงใช่แต่ว่าเดี๋ยวผมอธิบายให้ก่อนเลยละกันนะครับผมอย่างห้องที่เรามีอยู่ตอนนี้ครับก็คือถือว่าบอกเลยว่าเป็น
หรอ
Cinema Reference Studio Monitor นะครับผม
ค่ะ
ก็ พี่ปอเช่ดูหนังบ่อยไหมครับ
ชอบมากชอบดูหนังมาก
ชอบดูหนังมากใช่ไหมครับต้องบอกเลยว่าตัวห้องดูต้องบอกเลยว่าตัวนี้ครับผมเป็น
ใช่
reference monitor ก็คือเป็น monitor ที่เขาใช้ด้วยซ้ำในสตูดิโอ mix ภาพยนตร์ นะครับผม
โอ้
ใช่ ต้องบอกเลยว่า quality มันถึงระดับนั้นเลยที่บอกว่าอย่างเช่นสตูดิโออย่างเช่นชุดเนี้ยครับ ถูกใช้ในสตูดิโอของดิสนีย์
ค่ะ
ในสแกนดิเนเวียด้วยซ้ำ
ตื่นเต้นมาก
ใช่ครับผม ก็ตัว Product เนี่ยครับก็บอกเลยว่าด้วยความที่ว่าเป็น relationship ที่มาตั้งแต่สมัยตอนที่กดตั้งแต่ตอนที่ Golden Duck เริ่มทำ cinema แรกๆใช่ไหมครับผมมันก็เป็นเหมือนกับเราก็รู้จักเจ้าของแบรนด์เขาก็บอกเฮ้ยยินดีที่ให้เราเอามาโชว์
อืมอืมอืม ค่ะ
พลังของมันโชว์ประสิทธิภาพของมันในงานนี้ด้วยซ้ำนะครับผม
ก็คือเราจะเริ่มตั้งแต่ต้นทางเลยไหมคะ
ครับ
เป็นตัวตัวไปเลยว่ามีอะไรยังไงบ้าง
ได้ครับผมได้งั้นเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
ได้ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ครับ
ขออนุญาตเข้าตามเข้ามาชมกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายสักครู่หนึ่งนะคะ
ครับผม ครับขออนุญาตนะครับ
อยากจะทราบมากเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยที่ให้แบบ ความรู้สึกเหมือนยกโรงภาพยนตร์มาอยู่ในนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ครับผมก็หลักๆเลยนะครับเดี๋ยวผมก็เริ่มเหมือนเดิมเลยก็คือเรื่อง LCR ของเรานะครับผม
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
LCR ของเรานะครับตัวค่อนข้าง ใหญ่นิดนึงนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นน่าจะเตี้ยกว่าพี่ นิดนึง
ถ้าพี่ไม่ใส่รองเท้าก็คือตึ้ง
<laughs> ไม่แต่ยังไงผมว่าพี่ปอเช่สูงกว่าอยู่แล้ว
ค่ะ
<laughs> ใช่ครับตัวนี้ครับ
กำลังเป็นไงบ้างคะ
โหตัวนี้กำลังผมบอกเลยว่า เหลือเฟือไม่ต้องห่วงเรื่องกำลังเลย
แบบ เสียงที่กระหึ่ม
เสียงกระหึ่มมากครับถ้าสมมุติพูดถึงเรื่อง
อ่า
frequency range นะครับผม
ค่ะ
ตัว frequency ตัวเนี้ยสามารถลงได้ถึง 30 เฮิรตซ์
โห
ใช่ครับ แค่ตัว LCR ตัวเดียวนะครับผม เพราะนั้นก็คือเหมือนกับเรื่องแบบว่าเอฟเฟกต์อะไรต่างๆ
อืม
อย่างเช่นเรื่องแบบว่าเสียงระเบิดปุ้ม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 พวก่
ใช่ใช
เบสอะไรพวกเนี้ยครับผมตัวนี้สามารถรองรับได้เลย ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลอะไรเลยครับผม
ค่ะ
ครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าอย่าง Product ในห้องนี้ครับเป็นของยี่ห้อ Alcon นะครับ
อัลคอน
ซึ่ง Alcon นี้ก็คือว่า ต้องบอกว่าจุดดีจุดเด่นของเขาเลยก็คือเรื่องตัว tweeter ของเขาที่ทำมาจาก ribbon
อืม ค่ะ
ครับผมเป็น Pro Ribbon ที่เขาพัฒนามาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ ซึ่งก็เลยต้องบอกเลยว่าในตลาดนะครับผมอาจจะมีต้องบอกว่าไอตัว ribbon เนี่ยครับด้วยความที่ว่าค่าผลิตมันค่อนข้างสูงอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
คนเลยต้องบอกเลยคนเลยเลิกทำลงไปค่อนข้างเยอะ แต่ว่าก็ยังมีอยู่ในตลาดก็มียังมีให้เห็นอยู่ในตลาดบ้างนะครับ
อ
แต่ว่ามันตัว
ืม
ribbon ครับถือว่าเป็นตัว tweeter ที่ให้ความถี่สูงที่ค่อนข้างใส แล้วก็มันจะเป็นคำว่า crisp คือแบบว่ามันค่อนข้างแบบ วิ้งเลยอะไรแบบนี้เลยครับผม
อื
ใช่
ก็พูดง่ายๆเลยว่าพยายามจะถ่ายทอดกำลังเสียงให้ได้ตรงตามที่อารมณ์เพราะว่าเวลาเราชมภาพยนตร์หรือชมอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอารมณ์ของเสียงที่เข้ามาประกอบเพราะฉะนั้นตัวนี้จะทำให้เราได้เข้าถึงอารมณ์ของเสียงมากขึ้น
ครับครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ค่ะเห็นด้านบน
แล้ว ครับ ครับผมตัวด้านบนนะครับผมตามจริงแล้วเป็นตัว In-Wall Series ของเขานะครับ
ค่ะ
ซึ่ง เราก็เอามาประยุกต์ติดตั้งเหมือนกันด้วยความที่ว่าเราไม่สามารถทำอะไรกับห้องนี้ได้เราก็เลยเหมือนกับเหมือนเดิมครับตั้งโครงมาแล้วก็เอามาเมาให้ทุกคนได้รับชมความเป็น
อา
Dolby Atmos นะครับผม
อื
ด้วยความที่
ม
Golden Duck เองเราก็เป็น partner กับทาง
ค่ะ
Dolby นะครับผมในทางทวีป
ค่ะ
Southeast Asia นะครับผมเราก็เลยต้องการที่จะโชว์ประสิทธิภาพของความเป็น
อืม
Dolby Atmos ให้ทุกคนได้ต้องบอกให้ทุกคนที่มางานได้รับฟังเลยว่าบอกว่าเฮ้ย reference monitor ที่บอกว่าเขาใช้ในการ mix ภาพยนตร์เป็นยังไงและระบบเสียงที่ต้องบอกว่า
ค่ะ
ค่อนข้างต้องบอกว่าดีมากๆของโลกคือ
อืม
Dolby Atmos นะครับมันพอมันมารวมกับลำโพงที่แบบว่าเกรดขนาดเนี้ยความรู้สึกมันจะเป็นประมาณไหน
ค่ะ
ใช่ครับผม
อืม ตามมาเลยดีกว่าค่ะ
ครับผมครับก็มาทางนี้เลยก็ได้ครับผม
อะไรต่อ ได้เลยค่ะ
ซึ่งทางนี้นะครับผมก็อุ้ยโทษทีครับ
โอ้ยระวัง <laughs> ตกใจ
ก็ตัวมาทางนี้ครับก็คือเราเอาเหมือนกับว่าด้วยความที่ processor ของในห้องนี้ครับเราใช้เป็นของ Audio Control นะครับผม
ค่ะ
ซึ่งตัว Audio Control นะครับเขาก็มีทำอย่างเช่น processor อย่างเช่น Maestro X7S หรือว่า 9 9S อะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
เราก็มีแบบว่าเขาก็มี launch ตัว product ใหม่ออกมา ซึ่งก็เรียกว่า
อืม
Bijou นะครับผม
บีจู
คิดว่าพี่ปอเช่ถ้าสมมติพี่ปอเช่อยากดูหนังที่บ้านอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะพี่ขอจับหน่อย
ถ้าพี่มีตัว processor ตัวใหญ่ๆครับพี่จะไหวไหมกับการที่บอกพี่ต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่ถ้าพี่อยากฟังแบบว่าความรู้สึกเหมือนกับดูกับทีวี แล้วพี่อยากฟังแบบเป็นระบบ 5.1 7.1 หรือว่า Atmos อะไรประมาณนี้ครับ มันก็บอกอาจจะแบบว่าเกะกะเถอะทะไปใช่ครับผม
มันท่าทางจะยากอ่ะอ่า
ซึ่งทาง Audio Control ครับเขาก็มี launch ตัว product ใหม่
ค่ะ
ซึ่งก็คือตัว Bijou อันนี้อาจจะเป็นแค่ chassis นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้ครับเป็น 3100 ใช่ไหมครับ
อ่า
ซึ่งตัวนี้ครับก็คือสามารถต่อ eARC ออกจากทีวีได้เลย แล้วก็สามารถเอามาเป็น
อืม
3.1 ก็ได้ ถ้าสมมุติเป็น 5100 ก็สามารถดูได้เป็น
ค่ะ
5.1 ได้
โอ้ย
กับตัวแค่นี้
แบบนี้ก็สามารถสร้างโรงภาพยนตร์ขนาดย่อมๆในบ้านได้เลย
ถูกต้องครับผม แล้วก็ตัวแค่นี้สามารถเอาไปติดไว้ด้านหลังทีวี เพราะฉะนั้นอย่างเช่นคุณผู้หญิงที่บ้านที่ไม่อยากเห็นแบบพวก
ค่ะ ค่ะ
equipment rack อะไรประมาณเนี้ย
อาเนาะเข้าใจเลยเข้าใจเลยเรื่องนี้
สบายเลย ครับผม
ก็เรียกว่าใส่ใจทุกรายละเอียดนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งการใช้งานฟังก์ชันหรือแม้แต่ความสวยงามแล้วก็ความสะดวก
ครับ ครับ ครับผม ใช่ครับ
ค่ะและมีอะไรอีกบ้างคะ
ครับ นี่ครับผมก็มาตรงนี้เลยครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ อย่างที่เมื่อกี้ผมเกริ่นไปว่าตัว Audio Control ใช่ไหมครับ เป็นหัวใจสำคัญหลัก
ค่ะ
ซึ่ง processor ในงานนี้นะครับ ที่เราใช้ก็คือตัว Maestro X7S ซึ่งก็คือบอกเลยว่าเป็น preamp นะครับผม preamp ที่ค่อนข้างต้องบอกว่ามีชื่อเสียงพอสมควรนะครับผมในตลาดด้วยซ้ำนะครับผมแล้วก็เราก็เอา
อืม
product line อื่นของตัว Audio Control มาโชว์ให้ดูนะครับ
ค่ะ
แต่ที่ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์สำคัญหลักที่ทำให้ห้องนี้
สมบูรณ์แบบ
สมบูรณ์แบบนะครับผมไม่ใช่แค่ processor ครับผมแต่เป็นแอมป์ของเขา
อืม แอมใช้
ซึ่ง เป็นของ Alcon ครับผม
อ๋อ Alcon
ซึ่ง ต้องบอกเลยว่าเป็นกิมมิคที่ทำให้ตัวผมเองก็หลงใหลในตัว Alcon ด้วยเหมือนกัน นอกจากคุณภาพเสียงที่ต้องบอกที่เป็น Studio Reference แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คือตัวลูกตาของเขา ใช่ที่มันดุกดิกดุกดิกไปมาครับผม
อ้อ อ๋อ
ใช่ ผู้หญิงส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่า แต่ว่าอย่างทางengineer geek อย่างผมกับพี่ๆหลายๆคนก็คือบอกว่าเฮ้ยมันน่ารักดี
เออน่ารักจะได้รู้ว่ากำลังใช้ฟังก์ชันนี้อยู่
เราต้องเอาลองเอามาเล่นแล้ว ใช่ครับ ใช่ครับผมถูกต้องครับครับ
อา เป็นแบบคุณภาพเหมือนคล้ายๆเป็น AI
ใช่ครับถูกต้องครับผม
ค่ะ แล้วเครื่อง
ครับ ตัวโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้ก็เป็นถ้าสมมติสายหนังนะครับผมสายโรงภาพยนตร์คนที่ชอบดูโรงดูหนังเยอะๆไปโรงหนังบ่อยๆ
ค่ะ อืม
ก็จะรู้จักแบรนด์นี้ครับซึ่งก็คือตัว Christie Projector นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้นะครับผมก็คือเป็น Christie Projector เหมือนกันนะครับผมแต่เป็นตัว 4K ที่ขนาดเล็กที่สุดของเขานะครับผม่
Christie Projector อืม ใช
ซึ่งความสว่างบอกเลยว่าสำหรับตัว Residence นะครับความสว่างของเขาอยู่ที่ 8,200 ลูเมน ซึ่งถือว่าสว่างมาก
อืม
นะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับไม่ว่าจะเปิดไฟดู หรือว่าจะปิดไฟดูคุณภาพของภาพที่จะบอกว่าท่านผู้ชมได้ดูครับ ต้องบอกเลยว่า ไม่มีที่ติแน่นอน
โอ้โฮครบจบในห้องนี้ห้องเดียวเลย
ครับผม ถูกต้องครับผมใช่
ชอบมากเลยค่ะแล้วก็อื้อฮือ
เนี่ยขนาด
ภาพนะ
ว่าตอนเราไลฟ์อยู่นะครับ ก็คือบอกเลยว่าอ่ะเปิดไฟขนาดในห้องเต็มๆ เราก็ยังเห็นภาพ
ค่ะ
ได้สดยังเห็นตัว
ฉายได้แบบชัดเจน
detail ของภาพอยู่อะไรแบบนี้
ค่ะ
ครับ
ครบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะสำหรับห้องนี้
อ่า ครับผม ครับ
เรียกว่าทำเอาแบบทึ่งไปเลยยิ่งเจาะเรียงตัวเพราะว่าทีแรกวันแรกเราก็ถ่ายเป็นภาพรวมไปใช่ไหมคะวันนี้มันก็เป็นวันที่2ของงาน
ใช่ครับผม
BAV High End Show แล้ววันที่23นี้
ใช่ครับผม
เห็นบอกว่าจะมีกิจกรรม
อันนี้ต้องอันนี้เดี๋ยวผมต้องไปถามสอบถามเขาอีกทีนึงครับผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
<laughs> ก็มีกิจกรรมดีๆนะคะถ้าเกิดใครสนใจก็ลองเข้ามาชมกันได้
ใช่ครับผมใช่แล้วบอกเลยนะครับว่าอันนี้คือเราอยู่ในบูธต้องบอกให้ห้องของ
ค่ะ
Golden Duck ที่อยู่ชั้น 11 นะครับผม
ค่ะ
ตามจริงแล้วเรามีชั้น 9 อีกห้องหนึ่งนะครับผมซึ่งถ้าสมมติใครสนใจก็เดี๋ยวเราไปได้เจอกันอีกทีก็คือตอนช่วงเย็นใช่ไหมครับผมช่วงบ่ายๆเย็นๆก็เดี๋ยวเราพาไปดูอีกห้องหนึ่งซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งสำคัญหนึ่งของ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ อืม
Golden Duck ปีนี้ด้วยเหมือนกันครับ
ใช่ที่เขาบอกว่าต้องไปดูอาจจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกเยอะ
ครับผมต้องบอกเลยว่าเราพา พ่อมดแห่งวงการดิจิทัลมา
นั่นแหละกิจกรรมอันนั้นแหละที่กำลังตามหาอยู่ใช่
ใช่ อ้าวเหรอกิจกรรมนี้เหรอว้า
อยากรู้
<laughs> ใช่ครับผมก็เดี๋ยวไงเรามีไลฟ์กันหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับผม
ค่ะ ค่ะตอนนี้ขอตัวไปดูลำโพงแก้วห้องนู้นก่อนละกันยังไงก็ต้องขอบคุณคุณเนมด้วยนะคะ
ได้ครับ ครับขอบคุณมากครับพี่ปอเช่ครับ
มีอะไรจะฝากให้กับ คนผู้ชมทางบ้านบ้างคะ
ครับผมก็ทาง Golden Duck นะครับปีนี้เรามาออก 3 ห้องนะครับผมก็คือมีทั้งห้องชั้น 11 นะครับห้องผมห้อง 1151 กับ 1153 รวมถึงทั้งห้องด้านล่างนะครับชั้น
ค่ะ
9 อพาร์ตเมนต์ 6 นะครับผม
ค่ะ
มีระบบเสียงที่สุดยอด มีระบบภาพที่สุดยอดนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมเรามีตัว clearance sales ให้ทางทุกท่านถ้าสมมติใครสนใจอะไรต่างๆ นานากับ Product ที่เราเคยเอามาออก หรือว่า Product ที่เรามีออกสื่อไปนะครับผมใครสนใจอยากเห็นตัวจริง
อืม
อยากเห็นของจริง
ค่ะ
อยากได้รับประสบการณ์จริง ก็สามารถมาดูได้ที่งานมาต้องบอกว่ามาดูได้ที่งาน BAV ครั้งที่
อืม ที่งาน BAV ค่ะ
2 ของปีนะครับผมที่โรงแรม
ค่ะ ค่ะ
Marriott Marquis นะครับผม ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณเนม
ครับขอบคุณมากครับ
เอาละค่ะทุกคนคะก็ฝากเอาไว้นะคะเรามีกิจกรรมดีๆทั้งหมด3วันเลยนะคะงานของเรา 22-24 พฤศจิกายนนี้ค่ะกับงาน Bangkok Marriott Marquis Queen's Park สุขุมวิท 22 BAV High End Show ขอต้อนรับทุกท่านเข้ามาที่งานนี้ค่ะเดินทางง่ายสะดวกสบายแถมเข้าชมงานฟรีนะคะฝากเอาไว้แล้วเรา รอติดตามไลฟ์ที่ชั้น 9 กันค่ะ